สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tisco Fund Day ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยนะคะ ปราณิสาเรืองชัยนิคมค่ะ แล้วก็นักวิเคราะห์ของเราค่ะ คุณเต้ธนพลบำรุงพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเต้คะวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อแผนเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบสี่ กับการประชุม สอง สภานะคะ ซึ่งการประชุม สอง สภาของจีนนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ทางการจีนนะคะ เขามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าเป้าหมายเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ครับ ก็สำหรับการประชุมสองสภาจีนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่นักลงทุนทั่วโลกนะฮะจับตามองนะครับว่าทางการจีนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนนะว่าตัวสำคัญที่สุดเนี่ยคือตัวของเป้า จี ดี พี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตัวเป้า จี ดี พี ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางการจีนเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะ ถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต่างจากปีที่แล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวขอไปสไลด์หน้าแรกเลยนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยทางการจีนตั้งเป้าไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลาดเนี่ยคาดไว้ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลางๆปลายๆนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นโดยมาจากฐานที่ต่ำ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้ยังมีผลเอฟเฟกต์ของพวกโควิดพวกนี้อยู่ แต่ปีนี้เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว
ค่ะ
นะ ปีก่อนเนี่ยตลาดเริ่มจาก ห้า กลางๆ แล้วค่อยปรับลงมาเรื่อยๆ จนมาเหลือ ห้า ถ้วน ปีนี้ทางการจีนตั้งเป้าไว้ ห้า ตลาดเริ่มต้นไว้ที่ สี่ ปลายๆนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ต้องบอกว่าท้าทายมาก ซึ่งทางรัฐมนตรีจีนก็มองว่าเหมือนกันว่าโอเค ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ใช่เป้าที่ง่ายนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ต้องบอกว่านอกจากตัวของเป้า จี ดี พี แล้วเนี่ยเป้าขาดดุลปีที่แล้วประกาศว่าขาดทุน สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขาดจริงระหว่างทางมีเพิ่มบ้างเป็น สามจุดแปด ปีนี้ก็เริ่มต้น สาม แต่ว่ามองว่าทางการจีนก็คงยังไม่น่าใช้แบบยาแรงอะไรใหม่นะตามนิสัยเขา
ค่ะ
เขาก็ได้ค่อยๆกระตุ้นแบบไปเรื่อยๆของเขา แต่ไม่เน้น เพราะเขาเน้นแบบอยากให้การเติบโตเนี่ยเป็นแบบเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็จะเน้นการเติบโตใน sector กลุ่มที่เป็นของเทคโนโลยีเป็นหลัก อย่างเป็นพวก อี วี พวกของแบตเตอรี่พวกนี้
ค่ะ
นะ ใน ใน sector เดิม จริงๆก็เป็นคล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีที่เพิ่มอีกรอบหนึ่งก็คือมีการออกตัวเขาเรียกว่า Ultra Long Special Sovereign Debt คือตรงนี้เนี่ยก็มาเขาเรียกว่าออกเป็นตราสารหนี้รอบใหม่ เขาบอกว่าจะให้พวกรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยจะได้มีแบบมีรายได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยกัน เพราะว่าก็ต้องบอกว่าตัวรายได้หลักของตัวรัฐบาลท้องถิ่นสมัยก่อนเนี่ยมันมาจากการขายพวกที่ดินพวกอสังหาอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะอสังหาจีนตอนนี้อาการไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีเงินเนี่ยทางของรัฐบาลท้องถิ่นก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นก็จะมีการออกพวกหุ้นกู้รอบพิเศษตราสารหนี้รอบนี้ขึ้นมานะฮะ
อืม ค่ะ
ต่อมาเนี่ยตัวของ ซี พี ไอ เนี่ย ซี พี ไอ อันนี้ตั้งเป้าใกล้ๆเดิมนะผมว่าไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็จะเน้นการสร้างงานสร้างอาชีพอะไรเพิ่มนี้มากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่ท้าทายมากๆสำหรับเศรษฐกิจจีน
ค่ะ
การ sanction ต่างๆเนี่ยยังเขาเรียกว่าดุเดือดกว่าปีก่อนนะครับ อย่างอาทิตย์นี้เองเนี่ยเขาเรียกว่าทางฝั่งสหรัฐก็ออกมา sanction เพิ่มอีกแล้วแบ็คลิสต์เพิ่มแล้วกันนะ อันนี้เป็นตัวพวกผู้ผลิตชิปจีนนะทำพวกตัว memory
ค่ะ
นะครับ เห็นล่าสุดคุณจีน่า ไรมอนโดเนี่ยทางของฝั่ง ยู เอส เนี่ยก็ออกมาว่าเราจะ sanction ทุกวิถีทางนะไม่ให้ tech ของ China เนี่ยโตได้
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจีนเนี่ยจะโดนขนาดไหนต่อ
อืม ค่ะ แล้วมีประเด็นอะไรบ้างคะสำหรับประเทศจีนเองที่เรามองว่าตลาดจีนเนี่ยยังมีความน่าเป็นห่วง ยังมีสิ่งที่ต้องกังวลค่ะ
อืม นะครับสำหรับปัจจัยที่ต้องบอกว่าตลาดค่อนข้าง concern นะครับ คือเรื่องของตัวงบกลาโหมจีน
ค่ะ
นะต้องบอกว่าจีนเนี่ยปีนี้จริงๆ งบเขาก็ตั้งไว้ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องบอกว่าก็ใกล้ๆกับปีก่อน ปีก่อนก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าที่เป็นสัดส่วนของ
อืม
จี ดี พี มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าจีนก็บอกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยคือการ modernize กองทัพให้ทัดเทียมกับพวกประเทศสำคัญอื่นๆซึ่งแน่นอนนะทางฝั่งสหรัฐอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยโอเคหรอก
อืม ค่ะ
นะเขาก็กลัวว่าจีนจะไปแบบเตรียมลุกรานไต้หวัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝั่งของพวกนักวิเคราะห์ต่างๆก็ยังมองว่าจีนตอนนี้เนี่ยยังมีปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศเรื่องของชิปเรื่องของอะไรพวกนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมางบมาลงทางทหารเยอะๆเนี่ยมันไม่น่าจะแบบพร้อมที่จะบุกใครตอนนี้นะครับดังนั้นก็เลยบอกว่าน่าเป็นแค่ความกังวลเฉยๆ
ค่ะ อืม
นะแต่นี้ก็ยังต้องติดตามต่อไป
ค่ะ แล้วถ้าเรามาดูตลาดหุ้นของ
เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณหน่อยนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ในเรื่องของตัว เอฟ ดี ไอ อีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนกลัวๆกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็จากตะกี้นะที่เรื่องของตัว sanction ต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่เงินลงทุนไหลเข้าจีนน้อยมาก
อืม ค่ะ
นะต้องบอกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เลยนะฮะก็บอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยแบบต่ำสุดๆต่ำจนแบบจากถ้าเกิดรู้จักในภาพนะมือหล่นตุ่มไปเลย
<chuckles>
นะครับ
ค่ะหายไปเยอะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นแต่ว่ามีพวกเงินไหลออกไปอยู่ในประเทศอย่างเช่นตัวอินเดียตัวของเวียดนามในแนวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจีนเขาบอกชัดเจนแหละเขาก็จะโตด้วยตัวเองให้ได้
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเห็นเขาบอกว่าทางของหัวเว่ยจะมาบุกตลาด อี วี กับเขาด้วยแต่อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงหัวเว่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่เรียกสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับนักลงทุนและทางฝั่งสหรัฐด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
จากปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าการ sanction จีนจริงๆมันก็เริ่มแผ่วๆไปแล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยพอหัวเว่ยเปิดตัวมือถือตอนที่สหรัฐส่งตัวแทนการค้ามาคุยเนี่ยแบบเหมือนเป็นการแบบหัวหยามกันชัดๆนี่ฉันส่งคนมาแกเปิดตัวมือถือใหม่หยามฉันมีว่ามี
ค่ะ อืม
ห้าจี
ค่ะ
sanction รอบใหม่เลยมาแบบเป็นชุดเลย
อืม
นะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสหรัฐเองก็ชัดเจนกับพันธมิตรของเขาแหละว่าจะต้อง sanction จีนให้ได้อย่าให้ tech มันโต
อืม
นะครับ
ค่ะ
เงินลงทุนเองเนี่ยก็เลยไม่กล้าไหลเข้าไปในจีน
อา
ดังนั้นก็นั่นแหละประเทศเพื่อนบ้านก็รับผลบวกไป
ค่ะ ได้ <chuckles> จริงค่ะ ก็ถ้าหากว่าเรามาดูที่ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ตัวเลข จี ดี พี ล่าสุดนะคะ
อืม
ของเดือนมกราคมออกมาก็กลับมาเป็นบวกได้นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ทางญี่ปุ่นเขาหลุด Technical Recession ใช่ไหมคะ
อืม
ก็อยากให้คุณเต้อะค่ะ ลองเล่าถึงตลาดญี่ปุ่นกับตัวเลข
อ่ะ
จี ดี พี ค่ะ
ครับ ก็สำหรับตัว จี ดี พี ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าตัว คิว สี่ ตัวเลขที่ออกก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขแบบเบื้องต้นนะมันออกมาลบ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง แต่พอเข้ามา revise ตัวเลขเนี่ยมันก็กลับมาเป็นบวกได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวไส้ในเรื่องของการบริโภคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีมากนัก
อืม
นะ แต่ข้อดีก็คือมันก็โอเค มันก็ไม่ใช่ technical recession
ค่ะ
แต่โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังต้องรอดูอยู่ว่าตัวของการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้คนคาดหวังกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวของ บี โอ เจ นะ บี โอ เจ เนี่ยน่าจะประชุมกันอาทิตย์หน้า ถ้าคุณจำไม่ผิดนะ
อืมค่ะ
ก็ตอนนี้คะแนนเสียงก็เรียกว่าเริ่มก้ำกึ่งแล้วกันนะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยได้หรือยัง
อืม
เพราะตอนนี้เงินเยนก็เริ่มส่งสัญญาณแล้ว จากเดิมที่อ่อนๆไปเนี่ยก็เริ่มสร้างฐาน
อืม
ดังนั้นก็มองว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นปีนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นเรียกว่า develop market ที่น่าสนใจอยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ ต่อไปเรามาดูการจัดพอร์ตการลงทุนของเราในสัปดาห์นี้กันค่ะ
นะครับสำหรับตัวการจัดพอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ย bond yield เริ่มปรับตัวลงมาแล้วนะฮะ จากสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันไปสัก สี่จุดสอง ได้มั้ง ตอนนี้ลงมาแบบ สี่ จุด เกือบเกือบ สี่จุดหนึ่ง อะ
ค่ะ
นะ bond yield ก็เริ่มลงมาแล้ว ก็มองว่าถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยจะรอสักนิดนึงก่อนนะ เพราะเรามองว่าเป้าแบบปลายปีก็สัก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะครับ ถ้าแบบใครแบบไม่ได้รีบร้อนนะก็รอได้
ค่ะ
ส่วนตลาดฝั่งของ develop market เนี่ย ตลาดญี่ปุ่นที่เราเกริ่นไว้คราวก่อนเนี่ย โอเค มันก็ปรับตัวขึ้นมาแรงมากนะสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเรียกโดนขายทำกำไรบ้างเล็กน้อย
อืม เริ่มย่อให้แล้วนะคะ
ใช่
อืม
ถ้าใครแบบมีอยู่เยอะจะลดพอร์ตลงบ้างก็ได้นะฮะ น่าจะปีนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาแรงมาก
ใช่ค่ะ
ปลายปีแล้วก็ขึ้นมาแรง
อืม
นะครับ ส่วนทางฝั่งของเวียดนามกับทางของอินเดียเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ทรงๆอยู่แต่เวียดนามเนี่ยซึ่งโดนขายเรื่องของตัวเรียกว่า คอร์รัปชันในภาคอสังหายอดเงินนี่อลังการมากเลยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในตัวของประเด็นนี้เราก็มองว่ามันเป็นแค่ปัจจัยระยะสั้นเท่านั้น เพราะจริงๆเนี่ยคดีนี้มันดังมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละที่เวียดนามแบบหล่อนตุ้มลงไปแล้วเพิ่งมาฟื้นตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มองว่าจริงๆมันก็แค่เป็นแค่ภาคต่อของคดีว่ามีความคืบหน้าขึ้นว่าโอเค อันนี้ก็น่าจะผิดจริงแต่โดนโทษอะไรอีกเรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ส่วนของตัวกลุ่มเทคเนี่ยอย่างตัวเขาเรียกว่า NVIDIA
อืม
ก็อาทิตย์นี้ก็ปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ปรับลง
เราก็ยังมองว่าอาจจะรอย่อกว่านี้ก่อนนะ เพราะกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกกัน valuation ค่อนข้างแพง
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
แล้วก็พวกของคริปโตแต่คริปโตนี่ new high นะ เทคนี่ตอนนี้บอกว่าเล่นกันแบบหนักมาก
อืม ค่ะ
กลุ่มนึงขึ้นกลุ่มนึงลงนะครับ ถ้าใครที่แบบเรียกกลัวความผันผวนอาจจะไม่เหมาะกับกลุ่มนี้นะ ก็จะแนะนำเป็น healthcare
ค่ะ
healthcare จริงๆก็ขึ้นมาแบบเรื่อยๆ เงียบๆแล้วกันนะ ค่อยๆไต่ขึ้นมานะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายทางฝั่งจีนเองเนี่ย จีนเนี่ยเพิ่งมาขึ้นแรงวันนี้นะครับ แต่ว่าตัวของแนวโน้มระยะยาวเนี่ยเรายังคงวิวเดิมอยู่ว่าจีนเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่า ซื้อตอนมันตกมาเยอะเป็น bottom fishing แนวเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าโอเคว่า valuation ถูกจริง แต่ว่า growth เนี่ยสหรัฐพยายามขัดขาเต็มที่เลย ไม่ยอมให้โตได้ง่ายๆนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมองว่าโอเคจีนมีติดพอร์ตไว้นะ ไม่ต้อง overweight เยอะใจเย็นๆ
อืม
แต่ว่าของมันถูกมีติดไว้นิดนึงก็ดี
ค่ะ แล้วเขายังมีความเสี่ยงเมื่อ อ่า สิ้น อ่า ตอนสิ้นปีนี้ที่จะมีการเลือกตั้งของทางสหรัฐ
อืม อ่ะ
จีนเนี่ยก็ยังมองว่ายังพอมีความเสี่ยงช่วงนั้นอยู่เหมือนกัน
ต้องต้องบอกว่าไม่ว่าใครจะมาเนี่ยบอกว่าจีนต้องโดนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขายอมไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะ ถ้าเกิดจีนกลับมาโตได้นี่คือเขาแบบไม่หมดเครื่องมือเลยนะจะเล่นงาน
อืม ค่ะ โอเคค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามรายการ TISCO Fund Day ของเราได้นะคะ ทุกวันอังคาร สี่โมงเย็น ผ่านช่องทาง Facebook YouTube TISCO Securities ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ